คนเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาสมัครไม่ได้สองร้อยห้าสิบคนนี้เป็นยังไงครับต้องแก้ครับเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผมครับใครไม่อยากเป็นสมาชิกวุฒิสภาต่อก็ไม่ต้องไปสมัครครับปิดสวิตช์ตัวเองไปทำไมล่ะครับคนที่มีความรู้ความสามารถที่เคยเป็นมาแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นเป็นครั้งที่สองไม่ได้ เราไม่ต้องอายตัวเองครับ
เราไม่ต้องอายตัวเองครับ
ชุดนี้สองร้อยห้าสิบคนมีความสามารถหมดครับยืนยันได้ครับหาเทียบยากจริงๆครับเพราะว่าเลือกมาทั้งสองร้อยห้าสิบคนครับโดดเด่น
หมด
โอ้สุดยอดครับพูดออกมาได้ยังไงเนี่ยนี่ควรจะเอาไปเข้ากรอบเลยนะครับเนี่ย
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็รู้อยู่แล้วไงว่าว่าประเด็นนี้เขาก็ไม่ได้สื่อสารกับประชาชนไง
ใช่ไม่ได้คุย
อืม
ในประเด็นนี้เขาบอกว่าต้องไม่อายตัวเอง
กับเรา
เราไม่ต้องอายตัวเองครับ
มันคือชักชวนคนที่เป็นพวกเดียวกันนะ
แบบเฮ้ยพวกเราพวกเราพวกเรา
เฮ้ย ไอ้เชี่ยอย่าอาย
เอออย่าอายพวกเราไม่มีอะไรต้องอายพวกเรา
อย่าอาย
เราเก่ง
พวกเราดีมาก
เรา
เออ
พวกเราโดดเด่น
เก่ง
ถ้าถ้าผมเป็นพวกเขานะผมจะเอาภาพขึ้นแบบจอ
เออ
PowerPoint อ่ะแล้วเปิดให้ทุกคนในสวดูอ่ะ
ฮะ
อืม
แล้วร้อยตรีวงสยามก็มาคุณกำลังประสบปัญหาการอายอยู่ใช่หรือไม่ คุณไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอาย
คุณอย่าไปอยากคุณอายทำไมเล่าแค่ประชาชนอายแทนพวกเรามันก็เยอะอยู่แล้ว
เออ
นี่คุณจะมาอายตัวเองอีกเหรอมันจะซ้ำซ้อนหรือเปล่า
ไม่เอานะเออเราต้องมั่นใจสิ
เออคุณอย่าไปอาย
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวเราต่อคลิปของคุณรณวริศก่อนเลยไหมฮะ
ถ้าตราบใด ที่ประชาชนในสาขาอาชีพนั้นๆเห็นว่าบุคคลคนนี้เป็นตัวแทนในสาขาอาชีพของเขาในวุฒิสภาได้ให้เป็นไปตลอดชีวิตเลยครับให้เป็นไปตลอดชีวิตเลยเรากลัวเกินไปหรือเปล่าเรามองโลกในแง่ลบเกินไปหรือเปล่าที่จะพยายามให้เป็นได้สมัยหรือสองสมัย
มันเป็นคำถามนะเรากลัวเกินไปหรือเปล่าคุณผู้ชมว่าไงเรากลัวไปไหมคุณคุณว่าไงคุณว่าพวกเรามองในแง่ลบเกินไปไหม
ผมอันนี้ผมไม่รู้มองไงแต่ผมอยากถามกลับเขาถามไหมว่าเรามองโลกในแง่ลบเกินไปหรือเปล่า
ฮะ ครับ
อันนี้ถามกลับเล่นๆผมก็ถามกลับเลยว่าแล้วมึงมองโลกบ้างหรือเปล่า อย่าเพิ่งไปโลกลบไม่ลบเลยเอาคือโดยปกติแล้วอ่ะมึงมองโลกทั้งใบนี้บ้างหรือเปล่า เอางี้ก่อน